เจอกันด้านในนะคะ
เข้าไปดูก่อนที่เสร็จได้ครับแต่ยังไงเดี๋ยวเขาก็ให้ออกมา
รอวันที่อลิสพูดลุงนนท์ชัดอยู่นะ แม่แกะให้หน่อยจ้า
นี่เราทำพร้อมกันเลยหนูทำอันนี้แม่ทำอันนี้ตอนพ่อเช็ค sound ดีไหม
แอบดู
แอบดู LED
LED กำลังปรับ โดยอาจารย์
เสียงดัง
เบนซ์
อาจารย์เบนซ์มือไฟ ตอนนี้เป็น
มือไฟจอ
มือจอไฟ
ทำ
มือจอติดไฟ
มาอย่าพี่เราไม่ดู
นี่เอาพี่หมอนกับพี่เป็นที่ยางมาลา
นี่แหละทำตอนที่หมอ check sound
เขาบอกว่าน้ำเตี๋ย
เขาบอกหน้ามีแล้วที่เก่าขันอายบ่เมา
บ่เมา
ตอนนี้ต้องหาผู้อื่นอยู่
พี่สเตอร์ฟลาวเวอร์
ฟลาวเวอร์
ทำแบบนี้
มันจอนแขนเขาเกิดได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เสียงเหมือนพี่หญิงหนูต้องปั่น
ขอนึกไป
เลี้ยวจากคอนเสิร์ตน้องย่างก่อนเดี๋ยวคอนเสิร์ตไปเลย
ตีกองพี่อลิสตีกอง
จอเขากำลังปรับ
ติดคิ้วเขียวไอ้ มันเหมือนติดคิ้วเขียวแมน
อลิสเป็นยังน่ะ
อายเป็นเลข
เล่นยังไงอ่ะ โอ้ยตายตายตาย ฮักคอ ฮักคอฮักคอไอ้นี่
เสียง สองอัน
หันหลังหน่อย สุดหล่อที่เธอ
เท่าไรเกาะเท่าไรเกาะ
350 บาท
350
เอ้าในๆก็เว้าเรื่อง 350แล้ว
ไหนเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เออเอา
เมื่อ
คนรุ่นนางเพชรยังเนี่ย
หลังจากที่ครูบิกกี้ ค
บอพี่
รูบี้สั่งให้เรา
เสือต้นเดียวแต่เขาไทยเพลงอะนะคุณ
อ๋อแม่ที่เราไปซื้อไง
อ๋ออันผู้บ่าวคนแรกเลยเด้
บ้านแม่น่ะชัยภูมิน่ะ แมน
ผู้บ่าวกดอ่ะ
ว้า
พี่กดไปเป็นผู้บ่าวล่ะผู้บ่าวล่ะต้องแม่สเปคตาน่ะต้องแบบ รวยรวยรวยเป็นนักธุรกิจแล้วก็รวยที่สุด
บู
มีเงินจะ100 ล้าน
พ่อบ่ลูก100
อายุ
ล้าน
100 ล้านก็บ่พอ
บ่พ่อบ่พ่อ
ว่าล่ะเป็นคนบ่พอล่ะต้องเอาอะไรตรงนี้
บ่พ่อหมายถึงแต่อยากหัวน่ะบ่
บ่พอหมายถึงแบบใดลูก
บ่ติ่ม
บ่เต็มนะบ่
<laughs>
อ๋อ ไอโชว์ใหม่เปิดฤดูกาลรอบสองใช่ไหมคะมีเพลงอันดอกหญ้าในป่าปูน
อ่า
คุณครูเพื่อนก็สั่งเพิ่มมาว่า
ไม่เอาอ่ะ
เราต้องใส่ชุดเซอร์
ขอ ก่อน
ขึ้นมาแบบเสื้อไผ่ FC พี่มอนก็ไปเลย ตลาดนัด ไปนำหาซื้อตามคำสั่งครู
ชุดซื้อ
เอื้อ
ชุดเซอร์
แล้วได้มาแบบใดซื้ออ่ะ
ได้เสือไล่ฉกอตเสือตัดอ้อย
เสื้ออันเออ
เสือตัดอ้อย ตัวละ35 บาทคือกะว่ามันเซอร์ที่สุดแล้วล่ะ มันมีเซอร์กว่านี้แล้ว
เออ
ตัวละ35 บาทเซอร์ที่สุดแล้วอุงอิงใส่เขาง่ามเฉยแบบนี้นี่
เออใส่เขาหลานรักเสย
เอาเขาไม่ลงจริงๆคนนี้
วันเปิดวงน่ะ ชุดมือเปิดวงอะค่ะ
เหยียบสายพืช
พอนอน
เพิ่นรู้อยู่
ไปเดินหาซื้ออยู่
มันก็เลยตรงกันใช่ไหม มันก็เลยตรงกัน
ตัวละแค่35 บาทเองนะคะแต่ว่า
โตน่ะ35 บาท
เสือไร้สกอตที่ใจมือนั่นนะคะ ใส่เขา
เออแล้วใส่สวยเฉยเลย
งามเลย
ทับผิวพร้อม
แมลงแหละสิใส่อันป้ายนางงามขาด
เอามานะมันบ่ลูก
เอามาเราสิไปเป็นนางงามแห่งเมืองเพชรบ้านแพง เราจะไปเป็นนางงามแห่งเพชรบางแพงบางแพง
บางแพง
ตอนนี้อุ๋งอิงขาขอถ่ายรูปด้วย
บางแพง ได้
พอมาดพอมาด
เอาเลยได้
พอมาดเช้าได้บ่เนี่ย เช้าได้ไหมอ่ะ เอามาค่ะแม่เจ้าของเป็นคนดูแลไหมนะดูแลให้ก็ต้องจ่ายมา จ่ายมา พอก่อน จ่ายมา จ่ายตอนนี้บอกเงินมันยังขาดแคลนอยู่ ยังขาดแคลนอยู่มา20 บาทซื้ออย่างแน่ๆเนี่ย เอามาอีก อลิสนะพี่ให้ต่อ
พี่ให้ต่อเซ็นขอเงินพ่อเขา เออ ขอบคุณค่ะ
เอาลองทำดูสิ ตกใจอีหลี
มื้ออื่นเราเดินทาง1วันค่ะพรุ่งนี้ แล้วก็ มื้อต่อไปอยู่ชัยภูมิค่ะ วันที่ 28 บ้านหนองหอย อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิค่ะ 29หนองเรือ ส่วนวันที่ 30 บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ไปเจอกันได้ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ปวดหัวแล้ว
ก็มองได้อีก
ตรงนี้
ก็ตรงนี้
แน่
เบอร์ครับ ไป ตา
พ่อต้องไปเช้า เช้าไปเรียกสาแล้ว
เดี๋ยวเรา2 นาทีเลย
พ่อเช้าเลยใช่ไหม เช้าธรรมดานะ20 บาท
โอ้ลืมครับ
ร้องเพลงเพลงค่ะ
ได้ค่ะพ่อน่าจะได้ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไอ้ห้าม น่าจะห้ามการแสดงแม่นบ่
แม่น
ค่ะ ห้ามช่วงการแสดงค่ะพ่อ ใช่ใช่ ค่ะพ่อค่ะ อ่ะ
โอ้ครับ ครับครับ เอาได้เวลาเช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับพี่น้อง นี่ก็ กำลังเฮ็ด ยิงจอไหมนะครับ เพื่อไว้อะไรนะครับ โอเคครับคลิปนี้ ฝากพี่น้องส่ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ